กราบสวัสดีน้องหมวยด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะครับผมมา น้องแอร์มาแจกไพ่ให้เลยนะครับ พกทุนในกระเป๋ามา 3,000 บาท ครับผม มา ลุยกันเลยครับ ดูไปก่อนครับไม่ทัน <laughs> ดูน้องหมวยไปก่อนนะครับผม โอ้ สองแต้ม สองชน สองชนอยู่ โอเค แดง มา มันเคยตัดสาม ตัดสามตัดสอง โอเค มา ใส่ไปเลยครับผม500 บาท โอเคมา โอ้ยน่ารักจังเลยครับ อยู่บนเครื่องนี้นานหรือยังครับ ขอจีบได้หรือเปล่าครับผม ผมมีตังค์นะ 2,000 บาทนะ เอาด่ามันด่าทุกคน มันด่าเราอ่ะ โอ้ยแต้มเดียว โอ้โหได้อยู่นะครับผมมา สวยๆโอเค โอ้ โห โอ้โห ทำไมน้องแอร์คนนี้มันดุจังครับทุกคน7 แต้ม มันเสือก8หลังนะโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น โอเค โอเคมา มันเคยตัด3เราไม่ตัดเราสวนครับผมมา โอเค โอเค ขอเบอร์ได้หรือเปล่าครับ ใครมีเบอร์แอร์คนนี้ก็ ทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยครับผมปอกเก้านะครับ ปอกเก้าครับผม สวยพี่สวย ยิ้มให้ดูหน่อยดิ ยิ้มให้ดูหน่อยสิ มา ต่อกันนะครับ ยาวครับ ยาวไปเลยครับแบบนี้ยาวไปเลยครับ ถ้ามาแบบนี้ต้องติดเสมอไว้หน่อยนะครับผมมา โอเค ชื่ออะไรครับมีแฟนหรือยังครับผม เฮียกงยังโสดอยู่นะครับ โอ้โหป๊อก8ครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมสวย สวยสวยเลยครับ โอเค ตาโต ดังคม จมูกโด่ง ผิวสีออกแทนนิดหน่อยโอ้สเปค สเปคครับ ยังไงครับทุกคนยาวนะครับผม อ๋อเช็คไปสัก นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค เผื่อมัน ตัดขึ้นไปนะครับผม เผื่อไว้ก่อน โอ้โหจริงๆไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรนะครับ จ้องตาเป็นมัน <laughs> ยังไงก็ ฝากติดตามช่องเฮียกง VIP HongKong ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอ้โหน้องหมวยอ่อยอีกแล้ว โอ้ใจคอไม่ดีโอ้ลืมแทงลืมแทง ทันไหม ไม่ทันโอ้โหข้าดูแต่น้องหมวย โอ้โห ทุกคนน้องหมวยหาวนะเมื่อกี้ถ้าสังเกตดีๆน้องหมวยหาวนะครับทุกคน ดีแล้วดีแล้วที่แทงไม่ทัน ไม่งั้นเสียนะครับผม โอเค มา ไปครับผม ลงมาแดงโอ้ ไม่เอาไม่เอา เยอะไป เอา1,000โอเค ทุนเรายังน้อยนะครับผม เราจะวู่วามไม่ได้นะครับ โอ้ยน่ารักจังครับ ไม่ไหวเลยครับ เปิด หน้าสวยครับ หน้าสวยครับ โอ้โห สองมาได้ยังไง โอ้โห เต็มเต็มนะครับผม หน้าสวย หลังโคตรเหี้ย น้องครับ จะไม่มีตังค์กินข้าวนะครับขอหน่อยครับ จัดไปครับทุกคนตานี้มั่นใจชัวร์ 1,600 บาท 1,600 บาทจะเป็นยังไง จัดไป จัดไป เหลือ190ต้มมาม่าแดกที่ห้องนะครับผม เทิบเชิบเชิบโอเค โอเค6แต้ม โอเค6แต้มนะครับทุกคนโอ้โห โอ้ยชน <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย8ชนนะครับทุกคน8ชนนะครับผม โอ้ ใจตกไปอยู่ตะตุ่ม ไม่ยอมเราไม่ยอม มา จัดไป 1,400 บาท ลุย มา เหลือ290แดกมาม่าที่ห้อง มันเป็นเครสนะต้องพูดแบบนี้นะ เป็นเครสเป็นเครสโอ้หน้าสวยทั้งสองโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห มันต้องอย่างนี้นะ มันต้องอย่างนี้ เชิบเชิบเชิบไปไปไป <laughs> อารมณ์ดีนะครับผม อารมณ์ดี สวน ไม่ปิงปองนะครับตานี้สวน เราชอบสวนเรามีกำไรมานิดหน่อยแล้ว สวนเลย มีกำไรมานิดหน่อยสวนเลยมาทันหรือเปล่าไม่ทันมายังได้อยู่ มา6แต้ม ปะทะ3แต้ม โอ้โห9หลัง9หลังครับ โอเคเรียบร้อยครับผม9หลังนะครับ โอ้ 4,000 แล้วครับทุกคน 4,000 แล้วครับ เป็นยังไงเป็นยังไง ฮึบฮึบฮึบ มันส่งสัญญาณอีกแล้วครับผม มันส่งสัญญาณอีกแล้ว ต่อครับ มา มา จัดไปอีกเริ่มมีแล้วเริ่มใส่มั่วซั่วแล้ว มา ลุ้นกันครับผม ไม่ต้องมามองไม่ต้องมามอง ยังไง โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย โดนแดก โดนแดก โอ้ยังขาดอยู่200 บาท200 บาท ทุ่มเลยไหมทุกคนเทหมดหน้าตักเลยไหม ตานี้โคตรมั่นใจเลยมา 2,000 มาดิ ไปอีกดิ มา เอา มาครับทุกคนโอ้ชงหัวเข่าโอ้โห หัวเข่าโคตรเนียน หัวเข่าโคตรเนียนนะครับ5มา3โอ้5โอเคยังได้อยู่นะครับผม โอเค6แต้ม6แต้มครับผม 4,000 นะครับผมเนาะนะครับผม โอ้โห กำไรมา ควรถอนนะครับแบบนี้ควรถอน หาตังค์ใช้วันละพันก็พอนะครับผม แต่ผมไม่ถอนนะครับผมเห็นมันสวยมันกำลังมา จัดไปอีกครับผมมา 2,000 เฮ้ย เฮ้ยกดไม่ได้ เฮ้ย เอ้ย ทุกคน มันไม่ให้ลงนะครับผม มันกลัวนะ มันกลัวอะไรครับ มันกลัวอะไร รอดู โอ้ก้าวหลัง มันกลัว3แต้มนะมันกลัวได้ตังค์เราโอ้โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เสียตังค์นะครับผมแบบนี้ โอ้โหเกือบเสียเงินนะครับผม มาขอตาสุดท้ายสวยๆหน่อยครับ ขอสวนไปเลยมา 2,000 โอเค ใส่ไป เอา น้องหมวยค้าง น้องหมวยค้างหมวยเอ้ยอยู่ไหนเฮ้ย มาหรือยัง ตาสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เอา7แต้มมา มัน6นะ0โอ้โห9หลังโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย จบสวยๆครับผมฝากติดตามช่องเฮียกง VIP HongKong ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า ครับผมสวัสดีครับ 6,300 บาท โอเคขอบคุณมากครับ